ผมจอห์นแมคคือมอนและตั้งแต่ผมจำความได้ผมผ่าสิ่งต่างๆเพื่อหาปริศนาที่ซ่อนอยู่ข้างในด้วยความช่วยเหลือจากผู้รู้ด้านเครื่องมือบัตและอุปกรณ์ต่างๆโอ้เย่ดูนี่สิ คำตอบนั้นอยู่ห่างไปแค่นิดเดียวเสมอ ในตอนนี้เราจะมาหั่น ปั๊มน้ำมัน หัวจ่ายปั๊มโอ้ไม่ รถบรรทุกดูเราสิมันปลอดภัยไหม ใครมีไม้ขีดไฟบ้าง แล้วตอนเติมน้ำมัน มันจะระเบิดไหมเดี๋ยวก่อน ปั๊มน้ำมันแห่งแรกเกิดขึ้นในปี 1885 ตอนนี้มีปั๊มน้ำมันอยู่ทุกที่ ชาวอเมริกันนั้นเติมน้ำมันทั้งสิ้นเกือบ 400 ล้านแกลลอนต่อวัน และเมื่อของเหลวไวไฟนี้เกิดรั่วมันอาจเกิดการระเบิดได้ อะไรคือการป้องกัน เพื่อหาคำตอบผมจะทดลองกับเครื่องจ่ายรุ่นปี 1990 มันมีความสูง 8 ฟุตที่มาพร้อมกับสายหัวจ่าย2หัวและเพื่อความปลอดภัยนั้นเราจะแทนที่น้ำมันด้วยน้ำเปล่า การทดสอบแรก การเติมแบบทั่วไป สิ่งที่น่าสนใจก็คือ หัวจ่ายที่จะหยุดจ่ายโดยอัตโนมัติเมื่อน้ำมันเต็มถัง แต่พอเราไปลองเติม ลงในถังน้ำมันเล็กๆหากคุณไม่ดูให้ดีแล้วก็น้ำมันนั่นก็จะ ล้นออกมา ทำไม มันจึงหยุดจ่ายเองตอนผมเติมใส่รถยนต์แต่กลับไม่หยุดเองตอนเติมลงในถังน้ำมันนี้ ลองผ่ามากันเลยแล้วดูกัน บัต วันนี้นายมีอะไรมาเสนอไหม
ฉันว่านายต้องการเครื่องมือที่สามารถตัดอย่างแม่นยำนะเพื่อดูว่าข้างในนี้มีอะไร
ใช่
เลื่อยสายพานไร้สายเล็กๆกระทัดรัดแต่สามารถควบคุมได้ง่ายเหมาะกับการตัดหัวจ่ายนี้
โอ้ มาดูกันนี่คือที่จับ นี่ก็คือที่กดปล่อยน้ำมัน มันจะเชื่อมต่อกับด้านในของหัวจ่าย มันใช้เปิดท่อที่อยู่ด้านในเพื่อปล่อยให้น้ำมันไหลออกมาแล้วมันก็ ใช้ทำการปิดท่อด้วยงั้นมาลองผ่าตรงนี้ดูกันนะแล้วก็แกะเอาส่วนที่เชื่อมต่อกับหัวจ่ายออกแล้วดูว่ามันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ว้าวดูนี่สิ หัวจ่ายทั้งหมด ถูกเปิดออก เราพบบางอย่างที่น่าสนใจ สิ่งแรกคุณจะเห็นท่อพลาสติกที่ทำน้ำมันไหลผ่านนี่แต่ดูนี่สิ ยังมีอีกท่อหนึ่ง ที่เล็กมากๆอยู่ข้างใต้ ท่อนี้ ยาวมาถึงที่รูหนึ่งตรงปลายของหัวจ่าย และท่อนี้ วางอยู่ด้านใต้เชื่อมไปสักที่หนึ่ง ข้าง ในตรงส่วนนี้ มันจะใช่หนึ่งในสาเหตุที่ ทำให้บางครั้งมันหยุดจ่ายน้ำมันได้เองใช่หรือไม่ ผมว่าเรามาลองลงมือผ่ากันต่อเลยดีกว่า ตะคริวกิน ดีขึ้นแล้ว มาดูกัน ท่อนี้ มันยาวมาจนถึงตรงส่วนนี้ มายังวาล์วเปิดปิด ตรงนี้ น่าสนใจ ผมเดาเลยว่าตราบใดที่ท่อนี้มีอากาศไหลผ่าน วาล์วนี้ก็จะเปิดตัวออกแล้วปั๊มก็จะทำงานต่อไปแต่ทันทีที่อากาศ ไม่ไหลผ่านท่อนี้วาล์วก็จะปิดลงบูม ปั๊มหยุดทำงาน แต่ เวลาผมเติมน้ำมันลงไปในถังนี้ที่ส่วนปลายนี้ จะไม่จมลงไปในน้ำมันที่อยู่ในถังพอเราเติมน้ำมันมันก็จะล้นและปล่อยน้ำมันออกมาเรื่อยๆเพราะว่าเจ้าท่อเล็กๆนี่ยังคงมีลมผ่านอยู่ เมื่อคุณกดปล่อยน้ำมันน้ำมันจะไหลผ่านหัวจ่าย และอากาศก็จะถูกดูดผ่านเข้าไปจากท่อที่ส่วนปลาย เมื่อเติมจนเต็มน้ำมันจะปิดท่อนี้ทำให้อากาศไหลผ่านไม่ได้ อากาศก็จะถูกดูดออกไป วาล์วจะยกตัวขึ้นพร้อมดึงสลักเล็กๆทำให้มันหยุดทำงานและน้ำมันก็จะหยุดไหลออกมา มันเป็นกลไกที่ยอดเยี่ยมใช่ไหมล่ะ ผมสงสัยว่านี่มันเป็นแค่ สายยาง หรือว่ามีอะไรที่พิเศษซ่อนอยู่ข้างใน มาดูกันความจริงแล้วมันคือสายยาง อยู่ในสายยาง สายยางนี้เป็น ตัวกัน ไอระเหยแม้น้ำมันจะติดไฟได้แต่สิ่งที่ทำให้เกิดการระเบิดก็คือไอระเหยดังนั้นตอนคุณเติมน้ำมัน ผมคิดว่ารูที่อยู่ตรงนี้ จะดูดไอระเหยกลับเข้าไปเพื่อความปลอดภัย เพราะนั้นเลยว่าทุกครั้ง ที่คุณทำการเติมน้ำมันคุณไม่เคยนึกถึงว่าที่จริงมันมีสายยางอยู่ในสายยาง เยี่ยมเลยใช่ไหม ในภาพยนตร์ เมื่อรถยนต์อย่างคันนี้ วิ่งชนปั๊มน้ำมัน มันจะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรงผมละสงสัย ว่ามันจริงไหม หรือว่ามีอยู่แค่ในหนัง ผมจะใช้รถคันนี้ ลองขับชนปั๊มน้ำมันเพื่อทดสอบ ในภาพยนตร์ เมื่อรถยนต์อย่างคันนี้ วิ่งชนปั๊มน้ำมัน มันจะเกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ผมละสงสัย ว่ามันจริงไหม หรือมีอยู่แค่ในหนังผมจะใช้รถคันนี้ ลองขับชนปั๊มน้ำมันเพื่อทดสอบ เพื่อความปลอดภัยเราได้ใส่น้ำเปล่าลงไปแทนน้ำมัน แต่เราจะได้เห็นว่าน้ำพุ่งแรงไหมเมื่อผมขับชนปั๊มจนพัง <laughs> คุณเห็นนั่นไหม ผมขับรถชนมันจนหลุดออกจากฐาน ทำไมไม่มีน้ำออกมาเลยตอนผมขับรถชนมันมาผ่ามันเพื่อหาคำตอบกันเถอะ ผมจะทำการผ่ามันตั้งแต่บนสุด ลงมาจนถึงล่างสุด มันจะต้องสุดยอดแน่ๆเลย มาดูด้านในกันเลย ดูนี่สิมีของนิดหน่อย ดูตรงนี้มันคือ แบตสำรองขนาดเล็ก มันคงมีไว้สำหรับหากเกิดไฟฟ้าดับนะแต่ว่าไม่มีอะไรเลยที่ใช้สำหรับ ป้องกันเครื่องจ่ายน้ำมันนี้จากการระเบิด เมื่อรถชน มาลองผ่าตรงกลางนี้ออก แล้วดูว่าทำไมมันถึงไม่เกิดการระเบิดขึ้น เอ้าดูนี่สิ <laughs> มันมีมาตรวัดเล็กๆแสดงจำนวนแกลลอนที่เคยถูกจ่ายโดยผ่านหัวจ่ายนี้ 14,178 ที่ด้านนี้ส่วนด้านหลังนั่นก็แค่เพียง 22,891 ที่ด้านใน เหมือนจะถูกใช้งานน้อยกว่าครึ่งเมื่อเทียบกันกับหัวจ่ายด้านนอก <laughs> เยี่ยมจริงๆ พอคุณเห็นนี่คุณคงคิดว่าเฮ้ย มันมีเครื่องปั๊ม ในปั๊มน้ำมันแต่ว่านี่ไม่ใช่ปั๊มนะที่จริงมันไม่มีเครื่องปั๊มอย่างที่คิด แต่ว่ามันคือ วาล์ว ที่ใช้ปล่อยน้ำมันให้ไหลผ่านตัวมาตรวัด เห็นตรงนี้ไหม มันจะหมุน เมื่อน้ำมันไหลผ่านตรงนี้ ไหลไปตามท่อจนถึง ตรงหัวจ่ายเพื่อเติมน้ำมันให้รถคุณ ตรงนี้ก็คือ ท่อส่งตัวหลัก ที่เชื่อมไปยังใต้ดิน ที่เป็นที่ใช้เก็บน้ำมันทั้งหมดเอาไว้ จากที่เห็นนี่คือมันไม่ได้ใช้เชื่อมต่อกับใต้ดินอีกแล้ว ลองผ่ามันดูดึงออกมา แล้วหา ว่า ทำไมน้ำมันถึงไม่ไหลย้อนออกตรงนี้ ดูน้ำที่ไหลออกมาตรงนี้สิ ดูนี่สิ มันมีน้ำ ลองดูตรงนี้ ว้าว นี่ กันน้ำ ไม่ให้มันไหลย้อนออกมาจากตรงนี้ฟังดูสิ ได้ยินไหมมันปิดอย่างสนิท ผมเป่าลมออกไม่ได้เลย แล้วคุณจะเห็นรอยแตกตรงนี้ บางทีนั้น อาจมีวาล์วอีกตัว ที่ยังอยู่ด้านใต้ของรถ ลองถอยรถออกแล้วดูกัน ดีนั่นละถอยออกไปเลย ดูนี่ซิ มันมี วาล์วถึง3ตัวอยู่ตรงนี้ ท่อที่ใช้ส่งน้ำมันมายังเครื่องจ่ายนี้ เพราะมีน้ำมันอยู่3ชนิดให้คุณเลือกเพื่อจะเติมรถคุณ และตรงนี้คุณจะเห็น ว่าวาล์วนี้ออกแบบมาให้หลุดจากกันได้เมื่อมีการกระแทก ป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่ว จากเครื่องจ่ายน้ำมัน ใต้เครื่องจ่ายน้ำมันจะมีวาล์วที่เชื่อมต่อกับแผงเก็บน้ำมันใต้ดิน เมื่อมีรถมาชน วาล์วจะแยกจากกัน และจะมีฝาปิดในแต่ละด้าน เพื่อกันไม่ให้น้ำมันรั่วออกมา แล้วเกิดการระเบิด ทุกคนเรียกนี่ว่าปั๊มน้ำมันผมก็เรียกแบบนั้นคุณเองก็คงเข้าใจแล้วเรียกมันแบบนั้นแต่เรารู้แล้วว่าจริงๆมันคือเครื่องจ่ายน้ำมันเพราะมันไม่มีปั๊มอยู่ข้างในปั๊มนั้น อยู่ที่ใต้ดินและผมอยากรู้ ว่าใต้นี้มันมีแรงดัน จริงไหม <laughs> เจ๋งไปเลยใช่ไหม วาล์วแยกออกได้ที่อยู่บนปั๊มเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณ รถบรรทุกคันนี้บรรจุน้ำมันได้ถึง 9,200 แกลลอน หรือเกือบ 48,000 ปอนด์น้ำหนักทั้งหมดของรถคันนี้ เกือบถึง 80,000 ปอนด์ ผมสงสัยมาตลอดว่ามันทรงตัว ได้ดีแค่ไหนกันถ้าหากว่าผม ลองขึ้นไปขับมันด้วยความเร็วแล้วก็ลองเข้าโค้งอย่างกระทันหัน มันจะพลิกคว่ำไหมเราจะมาดูกันเราจะปิดถนนผมจะลองขับมันด้วยความเร็ว และผมก็จะลองหักเข้าโค้งแล้วจะได้รู้ว่ามันทรงตัวได้ดีสักแค่ไหน รถบรรทุกน้ำมันความจุ 9,200 แกลลอน ทำจากอลูมิเนียมอลลอยน้ำหนักเบา เพื่อความปลอดภัยเราใส่น้ำลงไปแทน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าโค้งแล้ว เราจะขับไปรอบๆวงกลมตรงนี้ มาลองดูกัน เห็นไหม เหมือนเบรกมันทำงานทั้งหมดได้พร้อมกัน อีกหน่อยนึงนี่มันบ้ามากเลย ผมเริ่มเร่งความเร็วแล้ว พวกเมื่อกี้ล้อด้านท้ายนั้นลอยขึ้นจากพื้นไปเลย แต่มีบางสิ่งทำให้มันลดความเร็ว มาดูกัน พวกคุณเห็นมันไหมล่ะ ผมรู้สึกว่า เหมือนกับที่ล้อด้านหลังนั้นกำลังค่อยๆลอยขึ้นมาจากพื้นแต่ว่า มีบางสิ่ง คอยป้องกันไม่ให้มันพลิกคว่ำมาลองผ่าดูว่าข้างในนั้นมีอะไร <laughs> ผมบอกได้เลยว่าสนุกแน่ เราขับรถบรรทุกนี้เพื่อการทดลอง ว่ามันจะเกิดการพลิกคว่ำหรือไม่ เราจะขับไปรอบๆวงกลมตรงนี้ เราขับเป็นวงกลมแล้วเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกน้อยนี่มันบ้ามากเลย โอ้ แต่บางสิ่งคอยชะลอความเร็วตอนผมเข้าโค้งช่วยให้รถของผมไม่เกิดการพลิกคว่ำมาลองผ่ามันดู แล้วหาคำตอบกัน บัส ดูมันน่าจะเอาอุปกรณ์ชิ้นโปรดติดมาด้วยนะ
นี่เป็นหนึ่งในชิ้นโปรดเลยนะเจ้าเนี่ยมีแรงบดมากถึง 2.8 ล้านปอนด์กว้าง 32 นิ้ว น้ำหนักของมันมีถึง 14,000 ปอนด์
มัน น่าจะช่วยให้งานผ่าในครั้งนี้ง่ายขึ้นเยอะวิธีที่ดีที่สุดในการเอาน้ำออกไป คือการตัดด้านใต้ตรงนี้จากนั้นเราค่อยมาผ่ากลางมันออก เยี่ยม โอ้โห วู้ฮู้ ฮ่าฮ่าฮ่าเหมือนน้ำตกไนแอการ่าเลย สุดยอดไปเลยใช่ไหม เอาละมาตามมันได้เลย ดูน้ำที่ไหลออกมาตรงนี้สิ เหลือเชื่อจริงๆคงมีน้ำมันจำนวนมากไหลไปตามถนน เอาละเราก็ได้ทำการพาถังบรรทุกน้ำมัน ออกไปเรียบร้อยแล้ว ดูที่กั้นนี่สิ มันใหญ่มากเมื่อน้ำนั้นเคลื่อนที่ไปมาน้ำหนักโดยรวมของน้ำจะไม่ทำให้ รถบรรทุกนี้เสียสมดุลเลยหวัดดี หวัดดี แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่ทำให้รถช้าลงเมื่อรถเริ่มจะพลิก มาลองตะแคงมันดู เพื่อให้เห็นด้านใต้ลองพามันออกเพื่อดูว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในช่วยดันรถให้ตะแคงไปด้านข้างทีได้ไหม
ได้
คงไม่มีปัญหา เบาๆหน่อยนะ นี่คือการพลิกของไปด้านข้าง นี่มันแตกต่างจากเบรกที่อยู่ในรถทั่วๆไปแบบที่จอดอยู่ในโรงรถของคุณพวกนั้น ใช้น้ำมันเบรกแต่ว่าเบรกนี้ใช้ลม เยี่ยมเลยว่าไหม ที่เราจะทำต่อไปก็คือตัดท่ออากาศของระบบเบรกนี้ออกทั้งหมดจากนั้นจึง ผ่าเพลารถโอ้ดูนี่สิมันน่าสนใจมากเลย ผมกำลังตัดท่ออากาศแต่เส้นหนึ่ง ที่ไม่ใช่ท่ออากาศ แต่ทั้งสองเส้นก็เชื่อมเข้าไปยังด้านใต้ เราจะต้องจำมันเอาไว้ ผมว่าคงต้องลองผ่าเพลาดูสักอันเพื่อดูว่าอะไร ที่ช่วยป้องกันไม่ให้รถนี้พลิกคว่ำ ว้าวมาดูกันว่าจะพามันออกได้ไหม เพื่อจะได้ดูสิ่งที่อยู่ข้างใน โอ้ดูเจ้าเครื่องนี้สิ วู้ ดูเหมือนมันกำลังจะงับผมเลยใช่ไหม ดูมันสิ เบาที่สุดเท่าที่ทำได้ ว้าววางมาลงตรงนั้นแหละ มันสวยจริงๆ ดูขนาดของ ฝักเบรกนี่สิ เอาละนี่คือที่ไว้สำหรับใส่ล้อแล้วก็หมุน ล้อไป โอ้นี่คือสายที่เราเจอเมื่อก่อนหน้านี้นี่ มันเชื่อมเข้าไปที่ด้านในของล้อ มันต้องเชื่อมต่อกับอะไรสักอย่างเรามาถอดดูกันเลยว่ามันโยงไปที่ไหน เฮ้ดูนี่สิ สายที่อยู่ตรงนี้เชื่อมกับ ตัว เซ็นเซอร์ ที่ติดอยู่ด้านหลังตรงที่ล้อเชื่อมต่อเข้ากับเพลารถ ดังนั้นล้อจึงหมุนโดยผ่าน ตัวเซ็นเซอร์คุณเห็นซี่เล็กๆที่อยู่ตรงนี้ไหมเจ้าพวกนี้ จะวิ่งผ่านเซ็นเซอร์ ตัวเซ็นเซอร์ก็จะนับมันทีละซี่ทีละซี่ ดังนั้น พอมีล้อใดล้อหนึ่ง ที่เกิดหมุนช้าหรือเร็วกว่าล้ออันอื่นเจ้าเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะรู้ในทันที แล้วก็จะทำการส่งข้อมูลไปสักที่เพื่อคำนวณเมื่อ มีความแตกต่างกันระหว่าง จำนวนรอบการหมุนของแต่ละล้อ มาดูกันว่าสายนี้เชื่อมไปถึงไหน เพื่อดูว่าข้อมูลนั้นถูกส่งไปที่จุดไหน ผมได้ตรวจดูระบบเบรกทั้งหมดที่เพลารถแล้วพบว่ามันมีเซ็นเซอร์ที่เหมือนกันเลยส่วนสายนี้จะอยู่ด้านใต้ คู่กับท่ออากาศ ทั้งหมดเชื่อมไป ยังกล่องดำนี้ น่าสนใจกล่องนี้น่าจะเป็นพวก นี่ไงมันเขียนเอาไว้ว่าระบบเบรกเนี่ย งั้นข้างในนี้ ต้องเป็นตัวควบคุม ที่ทำให้เบรกทำงานเมื่อ รถกำลังเจอปัญหา มาลองถอดเจ้ากล่องนี้ออก เอามาผ่าออกเพื่อดูของข้างในกัน เอาละเรามาดูของข้างในมันกัน ดูนี่สิ ทุกๆชิ้นส่วนของระบบเบรกลมนี้ จริงๆแล้วทำงานโดยผ่านเจ้ากล่องดำนี้ และด้านหน้านี้ เป็นระบบคอมพิวเตอร์ ที่คอยควบคุมการทำงานและสั่งการเบรก ไปยังล้อเมื่อถึงเวลาที่จำเป็นเพื่อลดความเร็วของรถพ่วงเพื่อช่วยในด้านความปลอดภัย และการพลิกคว่ำ เมื่อรถบรรทุกน้ำมันทำการเลี้ยวล้อที่อยู่ด้านนอกต้องวิ่งมากกว่าและหมุนเร็วกว่าล้อที่อยู่ด้านใน แต่ถ้ามันเลี้ยวด้วยความเร็วมากไป และตัวระบบความควบคุมการทรงตัวพบการหมุนของล้อที่อาจเป็นอันตราย ระบบจะทำการเบรกล้อด้านนอกเพื่อลดความเร็วลงและสร้างความสมดุลเพื่อป้องกันไม่ให้รถบรรทุกเกิดพลิกคว่ำ มันมีระบบมากมายเพื่อใช้ยืนยันว่ามันจะไม่พลิกคว่ำ ดูสิผมตีวงได้แคบขนาดไหน โอ้ผมทับกรวยเข้าให้แล้วไม่ดีเลยเนี่ย ปะโถเอ้ยพวก <laughs> มันสะใจจริงๆ <laughs> โอ้โหพระเจ้า <laughs> อาชีพนี้น่าสนุกดีนะ